สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางแห่งปัญญาวันนี้จะนำพาเข้าสู่ธรรมะเรื่อง ธรรมสอนใจ เกิดมาเพื่อใช้กรรมแต่บุญหนุนชีวิตได้ มนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมกับผลแห่งกรรมที่เคยกระทำไว้ทั้งดีและชั่ว ไม่มีใครหนีพ้นจากวิบากแห่งการกระทำของตนเอง แม้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ก็ยังยอมรับกฎแห่งกรรม เพราะกรรมคือความจริงที่เที่ยงแท้เป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถลบล้างได้ ใครทำสิ่งใดย่อมได้รับผลแห่งสิ่งนั้นอย่างแน่นอน เพียงแต่ผลแห่งกรรมนั้นจะให้ผลเมื่อใด ในชาติใด ในเวลาใดก็สุดแล้วแต่เหตุปัจจัยที่สุกงอมพร้อมจะให้ผล การเกิดมาของเรานี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคชะตาเล่นตลก แต่เป็นผลแห่งกรรมเก่าที่นำพาให้เรามาเกิดในที่เช่นนี้ กับคนเช่นนี้ ในชีวิตเช่นนี้ เราทุกคนล้วนกำลังใช้กรรมอยู่ในรูปแบบต่างๆ บางคนใช้กรรมด้วยความยากจน บางคนใช้กรรมด้วยโรคภัย บางคนใช้กรรมด้วยความพลัดพราก บางคนใช้กรรมด้วยความเสียใจ แต่แท้จริงแล้วการใช้กรรมคือการชำระใจ คือการเรียนรู้ให้เห็นว่ากรรมใดทำให้เกิดทุกข์ แล้วไม่สร้างซ้ำอีก เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจย่อมไม่ต่อต้านความทุกข์ เพราะรู้ว่ามันมาเพื่อให้เราปลดเปลื้องสิ่งที่เราต้องชดใช้ ใจจะไม่บ่นว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่จะรู้ว่าเรากำลังได้ชดใช้สิ่งที่เราเคยทำไว้ เมื่อจิตเข้าใจเช่นนี้ ความทุกข์ย่อมกลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ เป็นครูที่สอนให้เรารู้จักความอดทน รู้จักเมตตา รู้จักให้อภัย และรู้จักปล่อยวาง แต่ในขณะเดียวกัน พระพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนต่อกรรม เพราะถึงแม้เราจะเกิดมาเพื่อใช้กรรม แต่บุญก็สามารถหนุนชีวิตได้ บุญคือพลังแห่งความดี เป็นแสงสว่างที่คอยชะล้างความมืดของกรรม แม้จะมีกรรมเก่ามาครอบคลุม บุญที่เราสร้างในปัจจุบันก็สามารถช่วยให้ผลกรรมเบาบางลง เหมือนน้ำที่หลั่งรดลงในเกลือ หากมีน้ำมากพอ ความเค็มย่อมเจือจางไป ฉันใดก็ฉันนั้น บุญไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ด้วยเงิน แต่สร้างได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยเมตตา ด้วยการให้อภัย ด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยการไม่เบียดเบียน ด้วยการเจริญสติและรักษาศีล แม้เพียงคิดดีพูดดีทำดีก็เป็นบุญที่หนุนจิตให้สูงขึ้น เมื่อบุญหนุนมากเข้า กรรมก็มีอำนาจน้อยลง เหมือนเรือที่เคยลอยท่ามกลางคลื่นลมแรง แต่มีลมแห่งบุญคอยพัดหนุนให้แล่นไปถึงฝั่ง อย่าคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ด้วยการหนีกรรม เพราะไม่มีใครหนีกรรมได้ แต่จงใช้กรรมอย่างมีปัญญา ใช้ความทุกข์เป็นบทเรียน ใช้บุญเป็นพลัง และใช้ธรรมะเป็นเข็มทิศนำทาง เมื่อเราทำดีต่อเนื่อง ใจเราจะไม่จมอยู่ในความทุกข์ แม้ร่างกายจะต้องชดใช้กรรมเก่า แต่จิตที่สว่างด้วยบุญย่อมไม่ทุกข์ตาม เมื่อเรารู้ว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม ก็อย่าโกรธกรรม อย่าด่าชะตา อย่าต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จงยอมรับและเรียนรู้จากมัน พร้อมทั้งสร้างบุญให้หนุนใจไว้ทุกวัน ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ให้อภัยแม้ไม่มีใครขอ ยิ้มแม้ชีวิตจะขม เพราะสิ่งเหล่านี้คือหนทางแห่งบุญ ที่จะค่อยๆปรับสมดุลของชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมว่ากรรมเก่าคืออดีตที่เราทำไว้ ส่วนบุญใหม่คือปัจจุบันที่เรากำลังสร้าง ชีวิตในวันนี้จึงเป็นผลของเมื่อวาน และชีวิตวันหน้าจะเป็นผลของวันนี้ หากวันนี้เราสร้างบุญ ย่อมเป็นการเขียนอนาคตให้เบิกบาน แม้กรรมเก่าจะยังให้ผลอยู่ แต่บุญจะเป็นเหมือนเกราะแห่งแสง ปกป้องจิตไม่ให้จมลงไปในความมืด จงจำไว้ ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อรับโทษ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้และปลดเปลื้อง ทุกข์ที่มีอยู่จึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่เตือนให้เราตื่น บุญที่เราสร้างจึงไม่ใช่เพียงเพื่อตอบแทนผลดี แต่เพื่อหล่อเลี้ยงใจให้มั่นคงในเส้นทางธรรม ให้ชีวิตนี้ได้ใช้กรรมอย่างมีสติ และได้อยู่ด้วยบุญอย่างมีความสุข สุดท้ายนี้เมื่อใจรู้ว่ากรรมคือครู บุญคือทางรอด และธรรมะคือแสงนำทาง ใจจะไม่หวั่นไหวต่อวิบากใดๆ เพราะเข้าใจแล้วว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม ไม่ใช่คำสาป แต่คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ และเมื่อมีบุญหนุนชีวิตไว้ ทุกข์ก็กลายเป็นเพียงเงา ส่วนใจนั้นจะสว่างอยู่เหนือทุกสิ่งตลอดไป เมื่อเราพูดว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรม อย่าให้ใจเข้าใจเพียงแค่คำว่าใช้กรรมเท่านั้น เพราะในความจริงของชีวิตนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก การใช้กรรมไม่ใช่เพียงการชดใช้สิ่งที่เคยทำ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือสิ่งที่ทำ เมื่อเรารู้ว่ากรรมใดให้ผลอยู่ เราต้องไม่เพิ่มกรรมใหม่ที่หนักกว่าเดิมเข้าไป ไม่ตอบสนองด้วยโทสะ ไม่ซ้ำเติมด้วยความโลภ ไม่หลงด้วยอวิชชา เพราะนั่นจะกลายเป็นการต่อกรรม แทนที่จะสิ้นกรรมกลับเพิ่มกรรมเข้าไปอีก ชีวิตนี้จึงเหมือนคนเดินทางบนเส้นทางแห่งผลกรรม แต่ผู้ที่มีสติและปัญญาจะรู้ว่า แม้จะต้องเดินผ่านน้ำ ก็ยังสามารถเดินด้วยใจสงบได้ แม้จะต้องพบพายุ ก็ยังสามารถพายเรือด้วยความเข้าใจได้ เพราะเขารู้ว่าพายุไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย หากแต่คือธรรมชาติของการเดินทาง เมื่อใจไม่โกรธพายุ ใจก็ไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่โกรธกรรม ใจก็ไม่พ่าย หลายคนถามว่าทำไมบางคนทำดีแต่ชีวิตกลับลำบาก ขณะที่บางคนทำชั่วกลับมีความสุข คำตอบคือผลของกรรมไม่ให้ผลทันที เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องมีเวลาเติบโต ผลแห่งบุญและบาปก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครหนีพ้นได้ เพียงแต่เวลาของการให้ผลแตกต่างกันไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อเมื่อทำดีแต่ยังไม่เห็นผล เพราะบุญไม่ได้หายไปไหน เพียงรอเวลาสุกงอมเพื่อส่งผลในเวลาที่เหมาะสมที่สุด การสร้างบุญไม่ใช่เพียงการถวายของหรือใส่บาตร แต่คือการปรับจิตใจให้บริสุทธิ์ในทุกอิริยาบถ ยามโกรธก็ให้อภัย ยามถูกด่าก็วางใจ ยามเสียใจก็เข้าใจ นี่แหละคือบุญที่แท้จริง บุญที่หนุนชีวิตไม่ให้จมลงในกรรมเก่า บุญที่ทำให้ใจไม่มืดบอดในยามทุกข์ เพราะบุญคือแสง ส่วนกรรมคือเงา เมื่อมีแสงมากพอ เงาย่อมไม่อาจปกคลุมใจได้ทั้งหมด บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน บางคนเกิดมามีโรคประจำตัว บางคนถูกทอดทิ้ง บางคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การลงโทษของฟ้า แต่คือผลแห่งกรรมเก่าที่เราต้องเรียนรู้และยอมรับ แต่ในความทุกข์นั้นเอง บุญก็มีช่องให้เกิดขึ้น เพราะทุกข์คือโอกาสให้เราสร้างบุญด้วยความอดทน ด้วยความเพียร ด้วยความเข้าใจในความไม่เที่ยงของชีวิต คนที่เข้าใจธรรมะจะไม่โกรธชีวิต แต่จะขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ตื่นรู้ ผู้มีปัญญาย่อมไม่ถามว่าทำไมกรรมถึงตามทัน แต่จะถามว่าตอนนี้เราทำอะไรได้เพื่อเปลี่ยนเหตุ เมื่อเหตุเปลี่ยน ผลย่อมเปลี่ยนตาม แม้กรรมเก่าจะยังไม่หมด แต่การสร้างบุญใหม่ในปัจจุบันจะเป็นเสมือนน้ำเย็นที่ค่อยๆล้างความร้อนของกรรมเก่า ทำให้ชีวิตไม่ร้อนแรงจนเกินไป บุญไม่อาจลบกรรมเก่าได้โดยตรง แต่สามารถทำให้ใจเรารับผลกรรมด้วยความเข้าใจ ไม่หวั่นไหว ไม่ทุกข์ทรมาน บางคนใช้กรรมด้วยการเจ็บป่วย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สร้างบุญด้วยการไม่บ่น ด้วยการให้อภัยคนดูแล ด้วยการภาวนาในยามเจ็บ นั่นคือการใช้กรรมอย่างมีปัญญา เพราะแทนที่จะจมอยู่ในทุกข์ เขากลับสร้างทางสว่างในใจขึ้นมา กรรมเก่าทำให้ร่างกายป่วย แต่บุญใหม่ทำให้ใจสงบ เมื่อใจสงบ ความเจ็บก็เบาบาง ความทุกข์ก็ละลาย เพราะจิตที่สว่างย่อมอยู่เหนือเวทนา การรู้ว่าตนเกิดมาเพื่อใช้กรรมจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับอย่างมีสติ การรู้เท่าทันและไม่สร้างเหตุใหม่ให้ซ้ำเดิม เพราะกรรมคือครูผู้สอน บุญคือเพื่อนร่วมทาง และธรรมะคือแสงนำทางชีวิต เมื่อใจอยู่ในธรรม ไม่มีกรรมใดทำให้เราหมดหนทางได้ แม้จะล้มก็ลุกได้ แม้จะทุกข์ก็ยิ้มได้ เพราะใจรู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุมีผล ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้ค่า บางครั้งการใช้กรรมไม่ได้หมายถึงการเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการละวางสิ่งที่เรายึดถือ การยอมปล่อยคนที่เรารัก การยอมเสียในสิ่งที่อยากได้ การเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างสงบ สิ่งเหล่านี้ล้วนคือรูปแบบของการชดใช้ เพราะสิ่งที่เรายึดถือในอดีตอาจเคยสร้างพันธะให้ผู้อื่น วันนี้จึงต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยคืน เพื่อให้กรรมสิ้นสุดลงอย่างงดงาม อย่ากลัวกรรม เพราะกรรมไม่เคยมีเจตนาทำร้ายใคร กรรมเป็นเพียงกฎแห่งความยุติธรรมของธรรมชาติ มีหน้าที่คืนผลของการกระทำเท่านั้น แต่จิตที่ยังไม่รู้เท่าทันต่างหากที่ตีความว่ามันคือการลงโทษ หากเราเปลี่ยนมุมมอง เราจะเห็นว่าแม้กรรมจะนำพาความทุกข์มา แต่มันก็นำทางให้เราเข้าใจธรรมมากขึ้น พาเราเข้าใกล้ความหลุดพ้นทีละน้อย บุญที่แท้ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เราทำภายนอก แต่คือการเปลี่ยนภายในให้มีเมตตาและความเข้าใจต่อผู้อื่น การยกโทษให้แม้คนที่เคยทำร้ายเรา การเห็นใจแม้ผู้ที่ทำผิด นี่คือบุญที่ละเอียด เป็นบุญที่ซึมซับลงในจิต ทำให้ใจสว่างและเบา บุญเช่นนี้แหละที่จะหนุนชีวิตให้สูงขึ้น ให้พ้นจากวงจรแห่งการใช้กรรมซ้ำไปซ้ำมา เมื่อบุญเกิดขึ้นในใจ แม้กรรมเก่าจะยังให้ผล ชีวิตก็ไม่มืดมน เพราะใจที่มีบุญคือใจที่มีธรรม ใจเช่นนี้จะไม่กลัวความทุกข์ ไม่เกลียดชะตา ไม่โทษใคร แต่จะใช้ทุกเหตุการณ์เป็นทางฝึก เป็นทางพัฒนา เป็นทางระวาง และทุกย่างก้าวบนเส้นทางแห่งกรรม จึงกลายเป็นเส้นทางแห่งการตื่นรู้ เมื่อบุญเริ่มหนุนชีวิต เหมือนแสงแห่งอรุณที่ค่อยๆสาดผ่านความมืด แม้กลางคืนยังไม่สิ้นสุด แต่ความสว่างก็เริ่มมีทางของมัน ใจของผู้มีบุญก็เช่นเดียวกัน แม้ยังอยู่ท่ามกลางวิบากกรรม แต่ใจไม่จมอยู่ในความสิ้นหวัง ไม่คิดว่าตนถูกลงโทษ ไม่คิดว่าชีวิตถูกทอดทิ้ง เพราะรู้ว่าทุกสิ่งกำลังดำเนินไปตามเหตุและผลของมัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่มีความทุกข์ใดไร้ความหมาย บุญที่หนุนชีวิตไม่ได้เกิดจากการรอให้ใครมาช่วย แต่เกิดจากการฝึกใจให้เปลี่ยนมุมมองต่อทุกสิ่ง เพราะใจที่เปลี่ยนได้คือใจที่หลุดพ้น เมื่อเรามองเห็นทุกข์ด้วยปัญญา ทุกข์นั้นจะไม่กลายเป็นศัตรู แต่กลายเป็นครูผู้คอยเตือนให้เรากลับมาดูตนเอง ให้เรารู้ว่าชีวิตที่แท้ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการเรียนรู้จะอยู่กับปัญหาอย่างมีสติ ผู้ที่เข้าใจธรรมจะไม่หนีกรรม เพราะรู้ว่าหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น แต่จะเผชิญมันด้วยใจที่สงบ ด้วยการยอมรับอย่างมีสติ ไม่ต่อต้าน ไม่บ่น ไม่หลีกเลี่ยง แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีปัญญา คนเช่นนี้แม้ต้องผ่านความเจ็บปวด ใจก็ยังมีรอยยิ้มที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะทุกข์หายไป แต่เพราะใจไม่ยึดถือทุกข์ไว้อีก เมื่อบุญเริ่มทำงานในใจ จะเห็นว่าชีวิตไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เคยคิด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีบทบาทของมัน มีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในความเจ็บปวดนั้น เช่นบางครั้งคนที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุด กลับเป็นคนที่ผลักเราให้เข้าใจธรรมเร็วที่สุด คนที่จากไปก่อนเวลา กลับเป็นเหตุให้เราตื่นรู้ถึงความไม่เที่ยง ความสูญเสียอาจกลายเป็นครูผู้สอนให้เราไม่ประมาทในชีวิต และความผิดหวังอาจกลายเป็นประตูเปิดสู่ปัญญา บุญจะหนุนได้ก็ต่อเมื่อใจไม่ต้านกรรม เพราะกรรมจะสอนให้เรารู้จักยอม ส่วนบุญจะสอนให้เรารู้จักปล่อย ทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้ขัดกัน หากแต่เป็นคู่แห่งการเติบโต เมื่อเรายอมรับกรรมได้ ใจจะสงบ เมื่อใจสงบบุญจะเกิด และเมื่อบุญเกิด วิบากกรรมก็จะถูกชะล้างด้วยแสงแห่งปัญญา เพราะบุญกับธรรมเป็นพลังที่ทำให้กรรมเก่าหมดฤทธิ์เร็วขึ้น ชีวิตของผู้มีบุญไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่รู้จักใช้ปัญหาเป็นบันไดสู่ปัญญา คนที่สร้างบุญมากจึงไม่ใช่คนที่ไม่มีกรรม แต่คือคนที่รู้จักอยู่กับกรรมอย่างสงบ รู้จักใช้ความทุกข์เป็นทางสว่าง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเข้าใจว่าโลกหมุนไปตามเหตุ ใจหมุนไปตามกรรม แต่ผู้มีธรรมไม่หมุนไปตามสิ่งใด อยู่ได้แม้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป การใช้กรรมอย่างมีธรรมไม่ใช่การนั่งรอผลให้ผ่านไป แต่คือการตื่นรู้ในขณะที่กรรมกำลังให้ผล คือการเห็นทุกข์โดยไม่ทุกข์กับมัน คือการยอมรับเหตุการณ์โดยไม่ปล่อยให้ใจจม ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้ย่อมเปลี่ยนวิบากให้เป็นวาสนาได้ เพราะในทุกย่อมมีทางให้สร้างบุญ และในบุญย่อมมีโอกาสให้เรียนรู้ธรรม ใจที่เข้าใจกรรมจึงไม่ต้องต่อสู้กับใคร ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องอวดบุญอวดบาปกับใคร เพียงทำความดีด้วยใจที่สงบ เพราะบุญที่แท้ไม่ต้องประกาศ แต่จะประกาศตัวมันเองผ่านความสว่างของจิต คนที่มีบุญจริงจะยิ้มได้แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เพราะเขารู้ว่าแสงแห่งธรรมอยู่ในใจไม่ได้อยู่ในสิ่งภายนอก การใช้กรรมอย่างมีธรรมหมายถึงการไม่ตอบโต้ด้วยการกระทำที่เพิ่มเคราะห์ เมื่อถูกล่วงเกินให้ใจเย็นก่อนตอบ เมื่อถูกลดค่าให้รักษาศักดิ์ศรีด้วยเมตตา เพราะการตอบโต้ด้วยความโกรธเท่ากับการปลูกเมล็ดกรรมใหม่ แต่การตอบด้วยสติและกรุณาคือการปลูกเมล็ดบุญ ผลของเมล็ดทั้งสองต่างกันอย่างสิ้นเชิง หากต้องการชีวิตที่เบาและเป็นอิสระในระยะยาว จงเลือกปลูกเมล็ดที่ให้ผลเป็นความสงบและปัญญา บางครั้งบุญจะไม่ปรากฏเป็นความสุขชัดเจนทันที อาจเป็นความสามารถในการตั้งสติ อาจเป็นเพื่อนที่ปรากฏในเวลาที่ต้องการ อาจเป็นการเปิดโอกาสให้เราทำความดีในหน้าที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ ดังนั้นอย่าเพิ่งมองหาผลบุญในรูปของทรัพย์สินหรือความสะดวกสบาย ผลบุญที่ยิ่งใหญ่มักปรากฏเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในที่ค่อยๆทำให้ชีวิตเดินไปในทางที่ถูกต้องและมีคุณค่า การดำรงชีวิตท่ามกลางกรรมและบุญจำเป็นต้องมีศีลเป็นกรอบ ศีลช่วยให้เรามีข้อบังคับของใจไม่ให้หลงทาง ศีลไม่ใช่โซ่ตรวนที่กดหัวใจ แต่เป็นแนวทางให้จิตเจริญขึ้นอย่างมั่นคง การรักษาศีลแม้เพียงข้อเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นไม่โกหก ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ประพฤติผิดศีลธรรมจะค่อยๆสร้างฐานของบุญ ฐานนั้นย่อมหนุนให้เราผ่านพ้นอุปสรรคของกรรมได้เร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมการเจริญสมาธิเป็นภูมิคุ้มกันจิต เมื่อตั้งจิตนิ่งลงและรู้เท่าทันความคิด เราจะไม่ถูกความโกรธหรือความโลภชักนำโดยง่าย สมาธิช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่านต่ออดีต และไม่รีบวิตกต่ออนาคต จิตที่เข้มแข็งจากสมาธิจึงเป็นที่พึ่งของเราเมื่อต้องเผชิญผลแห่งกรรม และเมื่อจิตมั่นคงขึ้นปัญญาจะเกิดขึ้นตามมาเพื่อพาเราเห็นหนทางที่ถูกต้องและละทิ้งสิ่งที่ทำให้เกิดกรรมซ้ำซ้อน การสอนคนอื่นเกี่ยวกับกรรมและบุญก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง แต่ต้องสอนด้วยความอ่อนโยนและไม่ตัดสิน การบอกธรรมด้วยความเมตตาจะเปิดประตูให้ผู้ฟังได้คิดและเปลี่ยนแปลง ในขณะที่การตอกย้ำข้อบกพร่องของผู้อื่น จะทำให้เกิดความตั้งรับและสร้างกรรมใหม่ จงเป็นแสงสว่างที่ให้ทางไม่ใช่แสงที่เผาผลาญผู้อื่นให้มอดดับ เพราะการหากรรมดีในโลกนี้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในหัวใจของแต่ละคน ยามสิ้นลมหายใจเมื่อใด เราจะไม่ได้นำทรัพย์สมบัติไปด้วย เราจะนำแต่ผลกรรมและความดีที่ใจเราได้สั่งสม ให้ชีวิตนี้เป็นการเดินทางที่ตั้งใจสร้างบุญทุกวัน เพื่อเมื่อต้องชดใช้กรรมเก่า เราจะชดใช้ด้วยใจที่สงบและเปลี่ยนด้วยเมตตา เพื่อให้ผลกรรมที่ออกมานั้น ไม่ทรมานแต่เป็นการชำระที่แปรเปลี่ยน เป็นปัญญาและการหลุดพ้นในที่สุด สรุป เกิดมาเพื่อใช้กรรมไม่ใช่คำว่าโดนสาปแต่คือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และชำระ บุญที่เราสร้างในปัจจุบันสามารถหนุนชีวิตให้เบาและสว่างขึ้นได้ การยอมรับกรรม ด้วยสติและการสร้างบุญด้วยความจริงใจคือหนทาง ศีลสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญในการใช้กรรมอย่างมีธรรม ประสบการณ์ความทุกข์สามารถเปลี่ยนเป็นบทเรียนและทางสู่ปัญญาได้ และเมื่อเราปลูกเมล็ดบุญในทุกวันจิตใจจะค่อยๆพ้นจากอำนาจของกรรมเก่า เดินสู่ความสงบและความหลุดพ้นอย่างมั่นคง